เนี่ยใบนะฮะมันวาวดีจังเลยครับ กำลังออกดอกออกฉัดนะครับ กำลังติดลูกอ่อน นี่ครับกิ่งขึ้นมาใหม่เนี่ยโอ้โหมันจะอวบ นะฮะอวบมากเลยครับ เดือนมิถุนายนฮะสองศูนย์สองสาม สิบเจ็ดมิถุนายน อันนี้ผู้บริหารนะฮะบริหารทุกอย่างนะครับมาแล้วครับมาแล้วมาเฝ้าดูแลสวนพุทรา สามรสแสงทองฮะไร่คงไทยสาขาสองฮะจังหวัดเพชรบูรณ์ ไหนดู ดูหน้าผู้บริหารทุกอย่างเลยดิ <laughs> อ้าวโอ้โหนี่ครับผู้บริหารผู้จัดการทุกอย่างฮะมาแล้วมาประจำสวนแล้วครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ดครับผมมิถุนาสองศูนย์ สองสามครับ หลังจากฉีดฮอร์โมนใส่ปุ๋ยไปครับนี่ ท่วมคานแล้วครับเนี่ย ตอนที่มาครึ่งเดือนนั้นยังไม่ถึงเลยครับนี่มันขึ้นแล้วครับนี่ ขึ้นล้านแล้วครับนี่ โอ้ยมันทำไมโตเร็วขนาดนี้ โอ้โหสูงเร็วจริงๆ ที่ผมถ่ายให้ดูอะครับเมื่อครึ่งเดือนที่แล้วมันยังไม่ถึงถึงนั่นเลยครับเนี่ย นี่พอมาอีกครึ่งเดือนโอ้โหมันแตกยอดแตกกันดีจังเลยครับนี่ ฮอร์โมนครับฮอร์โมนนะฮะฮอร์โมนปุ๋ยนะครับ บางรุ่นก็มีแล้วนะฮะเนี่ย ครับบางรุ่นก็มีละ แต่ที่แตกยอดทอดยอดใหม่เดียวโอ้โหมันอวบมันสวยจริงๆฮะ ใบนี่เป็นโอ้โหมันเลยครับ มันวาวเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฉีดอีกครับเนี่ยพรุ่งนี้จะฉีดอีก ช่วงนี้ฝนตกฮะฝนตกสองวันสามวันละ ก็เลยพอใส่ปุ๋ยเข้าไปนะฮะ ใส่ปุ๋ยเข้าไปมันก็เลยงามดี นะฮะฉีดฮอร์โมนด้วยนะครับ งามจริงๆนะไอ้ที่มีลูกก็มีลูกครับเนี่ย ที่มีลูกก็มีลูกนะครับ ยอดนี่ก็ยังไม่มีฮะยอดนี่กำลังแตกยอดครับ แตกไวจริงๆนะที่ทำคานไว้ถ่ายทำที่เมื่อครึ่งเดือนที่แล้วมันยังไม่ถึงนะครับนี่ แป๊บเดียวครับมันสูงไปอีกโอ้โหเกือบเท่าตัวเลยครับ มันไวจริงๆไวมากๆโอ้ไวมากๆครับ นี่ก็ พวงทองฮะที่ไว้ผสมเกสรกับสามรสแสงทองก็ที่ถ่ายทำไป แตกยอดแตกฉัดดีจังเลยครับนี่ พุ่มเล็กๆนะฮะเมื่อครึ่งเดือนที่แล้ว โอ้โตไวครับจะถึงคานแล้วจะถึงล้านแล้ว โอ้โหงามจริงๆงามครับงาม โอ้งามครับงามนู่นครับนะ มันเลยไปแล้วครับนะมันเลยคานเลยครับนะ ที่ติดลูกก็ติดครับที่แตกฉัดแตกยอดก็แตก นี่ฮะติดลูกก็ติดครับ ติดลูกก็ติด อวบจริงๆอวบมากๆโอ้โห โอ้โหแป๊บเดียวครับมันขึ้นไปนู่น เนี่ยครับปลูกท้องนานะฮะปลูกท้องนาถ้าเป็นที่โคกเนี่ยจะสวยมากนะครับ จะโตเร็วมากนะฮะเพราะน้ำมันไหลไปทางนู้นนะครับ นู่นนะครับ ตรงกลางก็จะมีไม่โตนะครับเพราะว่าน้ำมันขังต้องแก้ไขปัญหาใหม่ครับเพราะเพิ่งปลูกได้ปีเดียว แล้วก็ตรงนู้นโตครับท้ายสุดโต สี่ร้อยต้นก็อยู่ที่ประมาณโตก็ประมาณสามร้อยต้นฮะ ถือว่าได้ได้ผลครับได้ผลแค่ปีแรกครับ โอ้โห มันโตเร็วจริงๆครับเนี่ย มันเกือบเท่าตัวนะครับเนี่ย แป๊บเดียวครับ ครึ่งเดือนเอง ฉีดฮอร์โมนใส่ปุ๋ยฝนตกใส่อีกโอ้โห ที่ติดลูกก็ติดครับ ที่กำลังแตกไปก็กำลังเริ่มติดดอกใหม่ฮะ แตกไปติดดอกไป โอ้โหสวยครับสวย สวยมากๆ อันนี้ขนาดยังไม่ได้ตัดแต่งนะฮะตัดแต่งข้างล่างออกหน่อยครับเพราะว่ามันจะ เวลามันโตขึ้นมันจะทำให้มีเชื้อโรค เชื้อราเกิดขึ้นฮะมาลงแมลงหนอน ต้องเอาออกครับ โอ้โหเนี่ยครับ ตอนนั้นยังไม่ถึงละถึงคานเลยอันนี้ถึงละเลยละที่มาถ่ายทำไว้ครับ กลับไปดูที่ย้อนหลังที่ผมถ่ายไว้ฮะ โอ้โหสวยจริงๆ เดี๋ยวไปดูที่ที่แต่งแล้วนะฮะอันนี้ยังไม่แต่ง นู่นนะครับแต่งแล้ว แต่งเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะแต่งแล้วเป็นแบบนี้ จะสวยครับจะโปร่งล่างนะครับ เนี่ยจะโปร่งล่างนะฮะ โอ้โหสวยจริงๆ ไร่คงไทยครับผมพุทราสามรสแสงทอง ปลูกได้หนึ่งปีฮะหนึ่งปี กำลังจะบำรุงนะฮะดอกผล ทำคานทำล้านนะครับ โอ้โหสวยจริงๆครับโตไวมาก